ตั้งเป้าหมาย แต่ไม่เคยสำเร็จสักปี ปีนี้มาตั้งเป้าหมายการเงินแบบ SMART กันเถอะ ตัวช่วยที่จะทำให้เป้าหมายทางการเงินของคุณเป็นจริง มาดู S ตัวแรก specific เป้าต้องชัดและเจาะจง ไม่ใช่แค่จะบอกว่าอยากออมเงิน แต่ควรจะบอกว่าอยากเก็บเงินให้ได้ 100,000 บาทภายในปีนี้ M ถัดมา measurable เป้าต้องวัดผลและติดตามความคืบหน้าได้ง่าย เช่น ทุกเดือนต้องออมให้ได้ 8,000 ถึง 10,000 บาท A achievable เป้าต้องดูมีความเป็นไปได้จริง ตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย แต่ก็ไม่ยากเกินไป ต้องดูความสามารถของตนเองประกอบด้วย เช่น เงินเดือน 30,000 บาท แต่อยากจะมีเงินแสนภายใน 3 เดือน จริงๆ ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าเราเองจะไม่กินไม่ใช้เลยได้ยังไงกัน R relevant เป้าต้องสอดคล้องกับชีวิตจริง เชื่อมโยงกับความต้องการของเรา ยกตัวอย่างเช่น อยากจะเก็บเงินแสนพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่น T ถัดมา time bound ต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจน กำหนดระยะเวลาให้กับเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น ภายใน 12 เดือน ภายในสิ้นปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี การตั้งเป้าหมายทางการเงินแบบ SMART จะทำให้เราได้เป้าที่ชัดเจน และวัดผลได้ มีเป้าที่ชัดแล้ว ก็อย่าลืมลงมือทำกันด้วยนะ เริ่มต้นปีใหม่ ตั้งเป้าหมายการเงินแบบ SMART แล้วทำให้เป้าของเราเป็นจริงกันเถอะ